ที่ละ
อืม
มากๆอยู่
ครับ
ที่ชื่ออะไร ได้ล่ะ
นี่แก่งกระเบาแก่งกระเบาด้วยครับเบิ่งพญานาคนะครับนี่ครับพญานาคครับ นั่นครับ
หลานคือพ่อ
ครับ
ยามัน
พญานาคอีเด้อครับเด้อนี่ บ่เสียอย่าลบหลู่เด้อครับเด้อมาเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับพญานาคเล่นน้ำครับ พญานาคเล่นน้ำนะครับถาเบิ่งนะครับเด้อ
ไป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 ยามไปยามเบ็ดก่อนจะเมีย
ครับนั่นนั่นครับ
ขาวๆ
เห็นบ่ครับพญานาคครับพญานาคเล่นน้ำครับ ครับ
อ๋อไม่หนังไปแล้วลอยไปแล้วเห็นแต่กี่
นั่นครับพญานาคครับนั่นนั่นนั่นนะครับ
โอ้เรียนเมียพี่นั่น
นั่นนั่นครับ เห็นบ่เห็นบ่
โอ้
บ่เสียอย่าลบหลู่เด้อครับเด้อ ถ้าบ่ได้บ่เสียก็แล่นลงไปเบิ่งบ่เสีย
เออพญานาคคนบ่ไปใส่มันอยู่ตรงบน
เออ
บ่ลอยไปใส่เลย
พญานาคมันแสดงอภินิหารนะครับ คนเอาเบิ่งหลายมันเลยขึ้นมานะครับ
เห็นอยู่บ่เดียวนี่สักกองไว้ใกล้
เห็นอยู่เห็นอยู่
ว่านั่นคือของเรานี่เหลี่ยม
เออ
นี่ครับเด้อท่านว่าคนเฮ็ดเอาไปสิไปผูกไปหันนะครับเนาะ
ว่าสิเฮาลงไปถึงตัวละ
นั่นครับนั่นเห็นบ่นั่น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 
โอ้ยคือมาเหลี่ยมแห้ง
ผู้ไหลเอ้ยผู้ไหลเอ้ย ผู้ละของแท้ครับของแท้ มานะครับเด้อของสินของหวายเต็มเลยครับ
ของวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ย
ครับมาเด้อครับเด้อ
อ้าวหมดเวลา
ผู้ละบูครับบูถือเป็นบุญตาครับถือเป็นบุญตา ครับคลิปหน้าจะอัพใหม่ๆครับ